นะคะ แบบซอยนะคะไม่ใช่เป็นแบบปัตเตอร์เลียนแล้วก็ two block แบบใช้
แบตเตอรี่
ปัตเตอร์เลียน มันก็วนเวียนอยู่แค่นี้เองเรื่องงานตัดผมอะถ้าใครดูไม่ออกนี่ แปลว่าเราเรียนยังไม่ถึง นะเรายังไม่ get เราก็เรียนใหม่ นะคะ อย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องใช้หวีเล็กเลย นะใช้นี่ก็ได้อ้าวโยกไหมบางคนไปนู่นเลยใช่ไหม บางคนเรียนแล้วหัว ที่ตั้งใจไว้ว่าจะให้มันเป็นแบบนี้มันไม่เป็นอ้าวไม่เป็นไร นะเรียนผิดเรียนถูก นะคะ
ความสั้นความยาวอยู่ที่เรากำหนดได้
ใช่เรากำหนดได้เลยอันนี้เราแค่ว่า
ลูกค้าขาวมากขาวน้อย
ใช่บางคนบอกเอาขาวๆเลย นะ เราก็ใช้แต่จะให้ขาวแค่ไหนก็แล้วแต่คุณก็จะต้อง มีคำว่านวล ขึ้นไปไม่ใช่ขาวปื้ดเจาะไปเลยไม่เป็นไรมันอยู่ข้างในไม่ใช่นะคะ คุณก็จะต้องแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องกระดก ให้มันรัดกัน แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเอามีดโกน เอากันเอามีดเอากันกับมีดซอยนะกับบัตเตอเลี่ยนตัวเล็กมาช่วยกันเก็บหรือหวีเล็กอะไรอย่างเงี้ย นะคะค่อยๆแต่ง รอยต่อระหว่าง นะคะปล่อยนี้ลงมาเพราะว่าถ้าเกิดเราหนาเกินไปนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่ง ก็จะบางกว่าใช้อะไรแต่พอแต่แล้วลูกค้าบอกว่า ไม่ต้องเป็นทูบ็อกนะช่างเปิดเลยอย่างเงี้ย อาจารย์คุยกับลูกค้าได้นะ
อืม
ที่อะไรลูกค้าสั่งแบบนี้นะแล้วก็ไล่ไปเลย
เผื่อเขาจะพูดกับหนูเผื่อเขาจะพูดกับหนูรู้เรื่องนะคะอาจารย์
ใช่
ภาษาเดียวกัน
ก็ไล่ขึ้นไป นะคะ ไม่มี
เปิดข้าง
ตรงนี้เราก็เก็บไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งแบบว่า ส่วนที่ระวังมากที่สุดคือส่วนด้านหน้าหรือลูกแก้วแล้วก็เก็บไว้ก่อน มันเหมือนมันมีกลิ่นไม่ไหม้อะไรก็ไม่รู้ หรือว่าเราระแวง
ความร้อนมาถึง
ที่เขาบอกว่าในกรุงเทพมันมีกลิ่น นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปิดข้าง ตรงเนี้ยนะคะอย่าให้มันเป็นรอยต่อ นะคะอย่าให้เป็นรอยต่อ ถ้าเป็นรอยต่อปุ๊บนะคะ
เราต้องออกได้นิดหน่อยใช่ไหม
ก็ได้นะคะค่อยๆแต่งบางคนทิ้งไว้เลยอ่ะ นะคะไม่ทำอะไรเลยนะคะเหมือน ตอนนี้เราเรียนรู้เครื่องมือทั้งหลายชิ้นแล้วกรรไกรฟันก็ได้ ปัตเตอร์เลียนก็ได้ นะค่อยๆแต่ง แต่ว่าไปปล่อยอย่างเนี้ยตรงนี้มันไม่กลืนกันเดี๋ยวก็พี่โกนมาซ้อๆนะคะ อันนี้ก็เป็น อย่างนี้นะคะ เปิดข้างแล้วค่อยมาตรงนี้ให้ระวังนิดนึงเสร็จแล้วข้างหน้านะคะ ด้านข้างต้องเก็บความยาวข้างหน้าไว้นิดนึงนะคะเนี่ยผมถ้าข้างหน้าเราต้องการไว้ยาวนะคะเป็นการออกแบบเราอย่าเพิ่งไปตัดของเขาออก
อ๋อแบ่งไว้ก่อน
นะคะใช่เอากิ๊บหนีบไว้ก่อน ตรงนี้ที่มาอะไรเปิดข้างไว้เลยเนาะ
ค่ะ
ให้เหมือนกันนะคะเพียงแต่อาจจะไว้ความยาวตรงนี้นะคะ เราก็ติดกิ๊บค่อยๆบางครั้งเราปื้ดไปเลยเดี๋ยวมันจะ
อืม
หมดนะคะเราอาจจะไม่ได้สูงข้างนี้อาจจะต่ำกว่าได้อยู่ที่เราคำว่าทรงแฟชั่นไม่มีอะไรเหมือนกัน นะคะ
อ๋อข้างนี้ต่ำกว่า
ต่ำกว่าได้
ได้
ค่อยๆไล่
อืม
เพราะว่าข้างนี้ยาวกว่า
ใช่
ได้
เนาะ
ได้ต่ำกว่าได้
ทุกอย่างได้หมด
ต่ำกว่าได้เท่ากันได้แล้วแต่ลูกค้าต้องการ
ใช่ ใช่
ใช่อยู่ที่ใครลูกค้าบอกอยากได้แบบทรงที่มัน
ต้องถามลูกค้าค่ะ ตกลงถามว่ายังไง
ดูเป็นแฟชั่นน่ะ
เดี๋ยวมาตัดเปิดด้านนี้ข้างหลังมาตัดข้างหน้า
นะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ตัดข้างหลังไง
อืม อืม
แต่บางคนก็ต้องการให้เปิดข้างหลังหน่อยนึงไง
ข้าก็บอกว่า แล้วแต่ช่างเลยช่างจะตัดยังไงออกแบบให้หน่อยเขาอยากดูภูมิช่าง
ใส่เต็มที่ ใส่เต็มที่เลย
เราก็ต้องเนี่ยเห็นไหมพอเปิดออกมาเนี่ยแค่นิดเดียวใช่ไหมแค่นิดเดียวเอาต่ำๆข้างนู้นเอาสูงๆหน่อยหรือจะไถเวอร์ไปเลยก็ได้นะคะ พอเสร็จแล้วก็มางานกรรไกร ข้างหน้า นะคะ ไป adapt ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายข้างหน้าเราก็ ตัดเหมือนเราตัดคอมมา ตัดไม่ใช่คอมมา crop นะคะที่เราตัดไปลงทรงนี้ทีนี้ความยาวตรงนี้มันน้อยนะคะความยาวตรงนี้น้อยเราก็ต้องการตัด เราไม่ตัดเราตัดแบบเฉียงนะ
เดี๋ยวข้าง
เทมาข้างนี้
ข้างทีเดียว
แต่บังเอิญว่ามุมทางนี้มันก็ เป็นผมที่ สั้น มุมด้านริมนี้ ก็เอียงมาอย่างนี้ ค่ะ เวลาตัดทุกครั้งหัดประคองกรรไกรนะคะ นะคะ เสร็จแล้วส่วนบนทำยังไงนะคะ ส่วนบนเนี่ยก็ไล่ดูนะคะ
โอเค
นี่ผม นะคะไล่เชื่อมกันขึ้นมานะคะจากริมนี้ไล่ยกขึ้นมานะคะเราตัดไปแล้วนะตัดทุกครั้งก็ต้องยกมาดูนะคะเก็บพอยต์มาเลยให้บาง บางไปในตัว นะคะเราจะเล่นลูกเล่นประมาณไหน ลองคิดออกแบบออกมา แล้วก็ มันจะตัดยังไงอ่ะมันสามารถไล่มาอย่างเงี้ยการไล่ลงมาอย่างเงี้ยได้ เพื่ออะไรถ้ากลีบส้มมันจะหาย กลีบส้มคือแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าไล่มาอย่างเงี้ยตรงเนี้ยที่หน้าผากเบาๆขอโทษนะตรงเนี้ยมันจะยังอยู่เนื่องจากลายผมทุกคนมันจะมีง่าม
ความยาว
นะคะมันจะมีง่าม ก็ต้องไล่ลงมา ไล่ลงมาเพื่อที่จะปิดเพื่อที่จะปกป้อง ผมที่อยู่ ด้านหน้า ไล่โยกขึ้นมา อันนี้ก็เรียกว่าจับลักษณะเหมือน นะจับนะด้านกระดกปลายนิ้วอะ เพื่อให้มันมีความยาว กระดกขึ้น แล้วก็ไล่ขึ้นมา
ข้างหน้าใช้ลายที่เราตัดไว้
ใช่ หรือจะให้มันปิดนิดๆก็ได้ นะคะ ขึ้น ส่วนตรงนี้นะคะเราป้องกันไม่ให้ที่ส่วนของหน้าผากเนี่ย มัน หายไป ผมพอฟอกแล้วมันจะฝืด นะคะมันจะฝืดนิดนึง เช็คมาหาตรงนี้หน่อย นะคะ ตรงนี้นะคะไล่ไปเก็บ แล้วก็ดูในกระจก ผมถ้ามาทางนี้นะคะมันมาไหม นะคะ เนี่ยเพราะนั้นน่ะทุกอย่างเนี่ยมันจะเชื่อมกันไปหมดเลย เชื่อมมาหากัน จากด้าน นะจร บางครั้งถ้ามันไม่หมดกรรไกรฟันก็มีส่วนที่จะมาช่วยได้ขอยืมกรรไกรฟันหน่อย ตรงนี้ นะคะ ส่วนตรงระหว่างรอยแสกดูในกระจกนะ ตรงนี้นะ คะแล้วเราอยาก เฉพาะตรงระหว่างส่วนข้างเนี้ย นะคะเราอยากให้มัน ชี้ๆนะคะ แล้วก็พันอย่างนี้เลยนะประมาณ10เหรียญ10นะคะแล้วก็จับ นะตรงนี้จะสั้นแล้วก็จะตั้ง นะคะถ้าเราใช้กรรไกรตัด บางทีมันจะเป็นอะไร มันจะเป็นก้อนนะคะ ส่วนการบิดมันจะมีส่วนที่สั้นส่วนที่ยาวมันจะเป็นเหมือนมันจะ เขาเรียกกันจะค้ำกันไว้อยู่นะคะก็จะทำให้ บางทีทรงผมพวกนี้มันก็จะหมุนเวียนกลับมาสมัยก่อนนะคะเขาไว้พอระไดเวลาเขาจับตรงนี้เขาก็จะผมมันก็จะทำให้ลุกตรงนี้ดูสูงพอสูงขึ้นหัวมันยาวขึ้นเชฟมันก็
สมัยมหนึ่งมสอง ตัดผม
สูงขึ้นนะคะ
เสร็จแล้วตัดผมให้
ทีนี้อย่างคนผมชี้ก็สบายเลย
ใช่ถ้าคนผมชี้
เหมือนรังนกใช่ไหม
นะ
ไม่ต้องตัดหน้าไม่ใส่ไม้ก็
เออ คนเรา
ตั้งแล้ว
ก็ตัดแง่ๆแล้วก็ใช้ช่างอย่างเดียว
สมัยมหนึ่งมสองอะ สมัยนั้นยังต้องตัดติ่ง
ตรงนี้ก็ไล่ขึ้นไป นิดนึง
ตัดติ่งหูให้เป็น
นะคะ กรรไกรฟันสามารถไล่แบบนี้ได้ ไม่จำเป็นเราจะต้องนะคะแต่อย่าแย่เข้าไป
ที่ทำไว้ดิ
นะคะกระดกแล้วเหมือนเราเอาปลายมัน
เออ
กระดก ปลายอะไร
สองข้างเลย
ปลายคมล่างนี้นะคะแล้วก็ ค่อยๆเก็บไม่ได้กระดกแย่เข้าไปสับโน่นะคะไม่ใช่นะคะ อันนี้เปิด นะอันนี้เปิด ข้าง ตกแต่งตรงเนี้ย บางทีกรรไกรตัดบางทีมันจึ๊บมันหายใช่ไหมเราก็ระวังสุดๆ เนี่ย อ้าว สับตรงกลางนี่คืออะไรลดเนื้อผม ที่ครูไม่ตัดชืบตรงนี้ออกไปครั้งแรกอ่ะครูกลัวตรงนี้มันดีดเพราะผมมันพอมันแข็งแล้วถ้าเกิดเราใจร้อนถ่ายพืชไปเลยมันดีดเราก็สามารถมาเล่นลูกเล่นเก็บอย่างเงี้ยได้ไม่ให้มันดีดนะคะ ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยมันพองมันเราเหมือนผมเราตัดรองทรงหรือว่าซอยผมแล้วมันดำอยู่จุดหนึ่งอ่ะเราสามารถใช้ปลายเนี่ยเข้าไป เก็บแค่นี้พอประคองกรรไกรแล้วเก็บ แย่นะคะแย่เข้าไปเก็บมันก็หายแล้ว อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะข้างหน้านี้ เหลือไว้พี่มาลัยเขา นะคะ ทำให้ในแบบเขาบ้างจะออกแบบเอาแบบเดิมหรือจะเอาแบบนะคะ
นี่เรียกว่าทรงอะไรจ๊ะ อีกข้างเปิด
ทรงซอยเปิดข้างข้างสั้นยาวข้าง
ข้างสั้นข้างยาว
นี่
นะคะ
ข้างสั้นข้างยาว
อันนี้พี่มาลัยไม่เอาเป็นมหาไทยนะ
มหาไทยที่บ้านคนเดียวทรงเดียว
อ๋อ นึกว่าจะ
เขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงเขาก็คงเดิมเขา
นึกว่าจะเอาหุ่นเป็นมหาไทยอีก
ตัดไปตัดมา ก็คงเดิมเขา
ไปเป่าแห้งดู นะคะแต่เครื่องไดผมไหนเวลาฝึกมายืนฝั่งนี้ ต้องถือให้ได้สองมือ อันนี้ นะคะ เกี่ยว ลากให้ตามอย่างเงี้ยตามความยาว ส่วนด้านบนไม่ได้ควักแต่นะคะเราแยกโซนก่อน ปล่อยให้มันแห้งก่อน ฝึกลากตาม นะคะ ผมมันยังเปียกอยู่เยอะนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ แยกด้วยหวีนี่แหละให้เป็น ของใครยังอย่างนี้ไม่ใช่นะ นี่ไม่ใช่นะ
อืม
ว่า